เมืองเยนนี่มันที่ไหนคะ
เมืองมอญบ้านเกิดของข้าเอง
เมืองมอญ นี่เราข้ามแดนมาฝั่งพม่าเหรอ ลุงจะข้ามมาทำไมเดี๋ยวก็โดนจับหรอก
ไม่มีใครจับเองหรอกนางหนูไม่ต้องกลัว นี่คือบ้านของข้าเอง ข้าไม่ได้กลับมาที่นี่เกือบ30 ปีแล้ว
อ๋อ นี่ ทำไมลุงไม่พาพิมพ์กลับไปที่สังขละ มาที่นี่ทำไม
ข้ากลัวว่าไอ้พวกนั้นมันยังตามล่าเองอยู่ข้าก็เลยพาเองมาหลบที่นี่ซะก่อน
พิมพ์ว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับที่พวกนั้นตามล่า ลุงต้องการอะไรลุงบอกมาตรงๆดีกว่า
ข้าไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเองหรอกนางหนู
พิมพ์รู้ค่ะแต่ลุงก็ต้องบอกเหตุผลมาด้วย
ข้าอยากพาเองมาดูที่นี่ อยากให้เองเห็นที่นี่สักครั้งหนึ่งแล้วค่อยส่งเองกลับบ้าน
ทำไมคะ
มันอยู่ข้างบนนั่นข้าจะพาเองไปดูข้างบน
ลุงคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยข้าไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนางหนู ข้าไม่ใช่คนแบบนั้น
รูปนี้ ทำไม
ลูกสาวข้าเอง ชื่อเม้ยเจิง
ลูกสาวลุงเหรอคะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ
เขาตายไป30 กว่าปีแล้ว นางหนู เป็นไร นางหนู
BUGABOO INTER